สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่น่าโต ศีลเสมอกันแซวมาแซวกลับ แน็กโพสต์ภาพวัยละอ่อน โฟกัส รีบคอมเมนต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนที่หลายคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ขวัญวัยเด็กที่โด่งดังมาด้วยกันจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันสำหรับหนุ่มแน็กชาลีและสาวโฟกัส จีรกุล ที่ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันเท่าไหร่ แต่ความผูกพันยังคงเหนียวแน่นและโผล่คอมเมนต์แซวกันตลอด ซึ่งในครั้งนี้หยอกกันฮาๆแน็กชาลีโพสต์ภาพวัยละอ่อน โฟกัส เพื่อนรักรีบคอมเมนต์ แฟนๆฮา เจี๊ยบน้อยหน่า คัมแบ็ก เป็นคู่เพื่อนที่โตมาพร้อมๆกัน และเป็นขวัญใจแฟนหนังสุดคลาสสิกสำหรับน้อยหน่า เจี๊ยบ จากภาพยนตร์แฟนฉัน หรือโฟกัส จีรกุลและแน็กชาลี ที่ตอนนี้แม้จะแยกย้ายกันเติบโตตามเส้นทางของตัวเอง แต่ก็มีโมเมนต์ฮาๆตามประสาคู่เพื่อนให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา อย่างล่าสุดก็เรียกกระแสแฟนฉันให้คัมแบ็กมาอีกครั้ง เมื่อหนุ่มแน็กชาลี โพสต์ภาพวัยเด็กสุดน่ารักหน้าตาหล่อเหลาแต่เด็ก พร้อมกับแคปชั่นว่าไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย หล่อนะเนี่ย อือหือ ทำให้มีแฟนๆ พากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันล้นหลาม และที่ทำเอาฮากันหนักมากเมื่อคู่จิ้นวัยเด็กอย่างสาวโฟกัสโผล่เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าไม่น่าโต ซึ่งแน็กเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่า ใช่ เธอด้วยก็ไม่น่าโต งานนี้แฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวกันทั้งคู่ กันอย่างล้นหลาม เรียกว่าคู่นี้เจอกันทีไรมีแต่เรื่องฮา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Very News Online ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ